เนย์มาร์มาแมนยูจริงเหรอมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังมองหาทางออกให้กับเนย์มาร์จูเนียร์ที่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเจ้าตัวว่าอาจจะต้องย้ายไปเล่นนอกยุโรปเนื่องจากไม่มีทีมไหนสามารถจ่ายค่าเหนื่อยที่มหาศาลได้ทีมที่มีข่าวดังนะตอนนี้ก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกได้ตกเป็นข่าวกับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลแต่เดี๋ยวก่อนอย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญที่ทำให้แมนยูไม่สามารถประสบความสำเร็จในการดึงเนย์มาร์มาร่วมทีมได้ก็คือค่าเหนื่อยระดับมหาศาลที่เจ้าตัวได้รับกับเปแอสเชในปัจจุบันนี้แต่สุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเนย์มาร์ต้องย้ายออกจริงๆก็คงย้ายออกแบบยืมตัวถ้ามาอยู่กับแมนยูจริงๆคงไม่เข้าเทคนิคของเอริกเทนฮากแน่นอนนิสัยของเนย์มาร์จูเนียร์ชอบสังสรรค์และอายุก็มากขึ้นแล้วตามตรงว่ามีไม่กี่ทีมในยุโรปหรอกที่คิดจะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์เพิ่งหายจากการเจ็บจากการได้รับการบาดเจ็บและเจ็บบ่อยมากๆจะเอามารักษาหรือถ้ามาแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เนย์มาร์ลงไปแล้ว 20 นัดซัดไป 13 ประตูกับ 11 แอสซิสต์แฟนผีทุกคนคิดยังไงถ้าหากว่าเนย์มาร์จูเนียร์ย้ายมาแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์หน้านี้คอมเมนต์กันมาบอกด้วยเด้อก่อนที่จะกันไปอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าเจปีศาจแดงกดหัวใจกดบันทึกรายการโปรดคอมเมนต์กันมากดติดตามมาเยอะๆด้วยเด้ออย่าช้า